และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมในนามของคณะผู้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ไทยลาว ตามแผนปฏิบัติการบันทึกความเข้าใจไทยลาว ว่าด้วยความร่วมมือต่อต้านการค้ามนุษย์ โดยเฉพาะสตรีและเด็ก ระยะที่ 3 2556 ถึง 2558 รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ที่มีความสำคัญ ในการประสานความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของประเทศทั้งสอง ซึ่งถือว่าเป็นเวทีที่ร่วมกันอย่างเป็นทางการ ในเรื่องนี้นั้น กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอจัดการประชุม
ประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ผู้แทนหน่วยงานสำนักงานการสูงสุด สำนักงานแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงาน กระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานอื่นๆนะฮะที่เข้ามาร่วมในการสัมมนา เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้เซียและกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง อันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ไร้ผู้เสียหายเป็นทั้งเด็กสตรีและแรงงานได้รับความเสียหายและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์มาโดยตลอด ในการขับเคลื่อนภารกิจ การมาประชุมคราวนี้เนี่ยคงไม่ได้มาเน้นที่ตรงพัทยา แต่ว่าเป็นการประชุมในความร่วมมือกันระหว่างทางไทยกับทางสปป.ลาวที่ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นความร่วมมือตามกรอบของบันทึก ข้อตกลงบันทึกความเข้าใจ ระหว่าง ประเทศไทยกับทางสปป.ลาว โดยทางรัฐบาลของสองประเทศได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในหลายๆเรื่องด้วยกัน แต่สำหรับในการที่มาประชุมคราวนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการป้องกันปราบปรามในเรื่องของการค้ามนุษย์นะทางฝ่ายไทยก็จะมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอยู่หลายหน่วยงานนะวันนี้ก็มีทางอาจารย์ DSI นี่เป็นแกนในการจัดการประชุมนะตามบันทึกข้อตกลง โดยมีทั้งตำรวจนะมีทั้งอัยการนะมีทั้งหน่วยงานทางด้านแรงงาน เพราะว่ามันเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานนะเรื่องค้าประเวณีเรื่องขอทานในทำนองนั้น อันนี้คือสิ่งที่เกิดหรือพบอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีหน่วยงานสนับสนุนทางด้านงบประมาณนะที่มาช่วยในการที่ทำให้เกิดการประชุมในคราวนี้ ทางฝ่ายของทางสปป.ลาวก็จะมีหน่วยงานเรียกว่ากรมทางด้านการค้ามนุษย์นะท่านรองอธิบดีท่านก็เดินทางมาเองวันนี้เราก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกนะอีกหลาย ๆ หน่วย ทั้งเกี่ยวกับเรื่องทางเศรษฐกิจ เกี่ยวกับเรื่องทางด้านแรงงาน ทางการดูแลตัวผู้เสียหายนะที่ว่าเหยื่อการค้ามนุษย์ทำนองนั้น แล้วก็จะมีหน่วยงานหรือว่าทางภาคเอกชนที่ได้สนับสนุนทางงบประมาณของทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้มาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นในการประชุมคราวนี้เนี่ยเป็นความต่อเนื่อง แล้วก็เป็นการทำเพื่อจะร่วมมือกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ไม่ใช่เน้นตรงพัทยาเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เรียนในภาพรวมๆของการที่จัดการประชุมในคราวนี้
อืม แล้วผลคาดว่าผลตอบกลับเกี่ยวกับการประชุม
โอเค คือในการประชุมเนี่ยเราได้มีการประชุมแลกเปลี่ยนนะฮะคราวนี้เนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมแล้วก็เชิญท่านหน่วยงานพิทักษ์กฎหมายของทางสปป.ลาวเนี่ยมาอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไปประชุมที่ทางสปป.ลาวนะครับโดยทางท่านก็ได้มีการมาร่วมประชุมเราก็เคยประชุมกัน ในการประชุมเนี่ยก็จะพูดถึงในประเด็นที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราพบนะฮะทางฝั่งเราพบทางฝั่งทางสปป.ลาวพบอะไรทำนองนี้เมื่อเราพบประเด็นปัญหาอะไรเราก็หยิบขึ้นมาพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนกันรวมทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะเพื่อจะช่วยในการ ป้องกันเพื่อช่วยในการดำเนินคดีนะครับเพราะว่าในการดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคือตัวผู้เสียหายจะมีความสำคัญหรือว่าที่เรียกว่าเหยื่อของการค้ามนุษย์เนี่ยเพราะฉะนั้นเกิดสมมติว่ามีคนจากทางสปป.ลาวมาถูกหลอกมาหรือว่าสมัครใจมาก็ตามแต่มาถูกแสวงหาประโยชน์ในเรื่องของที่เข้าข่ายเป็นเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับทางเราเองพอมีข้อมูลพอรู้เราก็จะได้บอกกล่าวทางฝั่งสปป.ลาวก็จะได้มีข้อมูลเพื่อไปใช้ในการเชิงป้องกันนะไม่ให้มีกระบวนการเนี่ยนำอะไรเข้ามานะครับในการดำเนินคดีก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อที่จะนำข้อมูลหรือพยานหลักฐานเนี่ยดำเนินคดีผู้ทำความผิดทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคนที่มาทางฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะมีคนทางสปป.ลาวเนี่ยเป็นคนอาจจะเป็นคนนำพาหรือมีส่วนเกี่ยวข้องมาขณะเดียวกันทางไทยเองก็มารับลูกรับช่วงต่อแล้วก็มาหาประโยชน์ต่อเนี่ยมันอาจจะมีการเชื่อมโยงกันในการกระทำความผิดนะซึ่งเป็นการกระทำผิดในสองประเทศเพราะฉะนั้นความร่วมมือกันอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความเข้าใจและมีความแนบแน่นขึ้นในมีความ การทำงานเราจะมีลักษณะแบบเหมือนกับอาจจะไม่ต้องเป็นทางการมากนักก็ได้อาจจะมีการพูดคุยกันโทรประสานกันหรือติดต่อกันในทางไม่เป็นทางการเพื่อจะให้มันเท่าทันกับกระบวนการในเชิงของการป้องกันและเชิงการปราบปรามให้มีประสิทธิภาพซึ่งที่ผ่านมาเราได้ทำงานกันแบบอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องที่ทำกันมาอันนี้ก็เป็นความต่อเนื่องเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคงจะไม่หยุด
อืม
ง่ายๆหมายความว่าทำแล้วเสร็จจบมันอาจจะไม่อย่างนั้นเพราะว่าคนที่พยายามที่จะทำผิดหรือหาประโยชน์จากคนเนี่ยพวกนี้ก็ยังทำอยู่เราเองก็ต้องพยายามที่จะทำไงให้เท่าทันแล้วสามารถที่จะป้องกันให้ได้หรือว่าสามารถจะจับกุมปราบปรามผู้กระทำความผิดของทั้งสองประเทศที่ร่วมมือกันกระทำความผิดอย่างนี้ให้ได้
แล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอคือปัญหาอะไรครับเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
จากที่มาจากทางฝั่งของสปป.ลาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กแล้วก็บางทีก็เป็นเด็กผู้หญิงที่อาจจะถูกนำมาในกระบวนการเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องค้าประเวณี นะซึ่งอาจจะถูกหลอกมาว่ามาทำงานในร้านอาหารมาทำงานที่นู่นที่นี่แต่จริงๆแล้วบางทีก็ไม่ใช่พอมาแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องค้าประเวณีหรือตัวเองจะถูกตัวเองอาจจะรู้ก็ได้มาค้าประเวณีแต่ก็ไม่ได้แบบเหมือนกับว่าต้องมาถูกบังคับถูกอะไรทั้งหลายแต่ที่สำคัญที่สุดเราเป็นห่วงคือเรื่องเด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังเพราะว่าเรื่องเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงคำว่าบังคับ ไม่ต้องพูดถึงคำว่าหลอกลวงหรือขู่เข็นอะไรถึงจะสมัครใจมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นกรณีของเด็กซึ่งต้องอยู่ในวัยที่อาจจะต้องไม่สามารถจะรับผิดชอบตัดสินใจด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเขาเองอาจจะมาทำด้วยความรู้สึกที่เขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องช่วยกันในการนี้อันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดใหญ่นิดนึงอันที่สองก็คือเรื่องของผู้ชายที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องถูกบังคับใช้แรงงานในภาคประมง นะครับโดยไม่ในเรือประมงพวกนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บางทีมาแล้วก็ถูกนำไปลงในเรือโดยความที่ไม่เข้าใจในการทำงานหรือเข้าใจแต่ก็ไปถูกบังคับให้ทำงานทั้งที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่อยากทำอยากจะกลับแต่ก็กลับไม่ได้ในทำนองนี้เราต้องร่วมมือกันในการที่เราช่วยกันทำยังไงให้ข้อมูลข่าวสารกับทาง คนจากประชาชนที่อยู่ในประเทศเช่นทางสปป.ลาวได้เข้าใจปัญหาว่าเราพบอย่างนี้แล้วเขาจะได้ช่วยเราขณะเดียวกันถ้ารู้ว่าใครเป็นคนที่หลอกมาหรือใครเป็นคนที่นำพาเข้ามาแล้วเอามากระบวนการตรงนี้ให้ข้อมูลกันซึ่งกันและกันในบ้านเราก็จะได้มีการจับกุมปราบปรามผู้ที่คิดกระทำในสิ่งเหล่านั้นให้รับโทษตามกฎหมาย ครับ สองประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่เราพบในการ
ส่วนหลายแม่นถือว่าเด็กถือว่ามา ออกแรงงานเนาะอยู่ประเทศไทย แต่ว่า ส่วนหลายมาแล้วเนาะมาแล้วถือว่าส่วนหลายมันถูกหลอกจาก นายหน้าที่ว่าเบื้องต้นกับนายหน้าหั้นจะมารับช่วงอยู่เบื้องอันที่ว่าเบื้องไทยพี่เนาะมันมี ที่ว่า มี ที่ว่านักธุรกิจเนาะที่ว่าดำเนินธุรกิจบ่ถูกต้องเนาะเป็นร้านบันเทิงบ่ต่างๆหั้นเนาะต้องการแรงงานจากลาว ฉะนั้นจะแนะนำให้เด็กเบื้องให้นายหน้าอยู่เบื้องลาวมาซอกหาเด็กอยู่ประเทศลาวหั้นเนาะมาส่งให้แล้วก็ได้รับค่าจ้างเนาะ เป็นจำนวน ที่ว่า ตามมันข้อมูลหั้นเนาะบางเทื่อก็หัวต่อหัวคน 20,000 บาทต่อหัวคนเนาะนี่เนาะที่รับจากนายหน้านายจ้างอยู่เบื้องไทยหั้นเนาะ
แล้ว
ส่วนหลายมันจะเป็นจั่ง
การประชุมอย่างเงี้ยครับคาดว่ามีผลตอบรับ
เอา การประชุมตัวนี้ถือว่ามันก็มีผลดีสำหรับพวกเราทั้งสองประเทศเนาะ สิได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้เนาะถือว่าปัญหานี้มันก็เป็นปัญหาหนักหน่วงที่ว่าเราต้องได้แก้ไขเพราะมันบ่เฉพาะแต่ลาวกับไทยเนาะนี่มันทั่วเป็นปัญหารวมของโลก ที่เราจะต้องได้แก้ไขเนาะปัญหานี้